ทุกท่านครับ วันนี้ครับ 29 พฤษภาคม 2564 AllBeebee ครบรอบ 5 ปีแล้วครับท่านผู้ชมก็มันเป็นการเดินทางที่แสนยาวนานเนาะตั้งแต่วันแรกที่เปิดช่องมาจนถึงวันนี้นะครับก็หลายคนอาจจะเคยคิดว่าเอ้าช่องนี้เหมือนเพิ่งจะเคยเห็นไม่ใช่เหรอวะเหมือนช่องนี้เพิ่งจะเกิดอยู่ดีมันครบรอบ 5 ปีได้ยังไงวะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาในช่อง AllBeebee มีวิวัฒนาการมันยังไงบ้างนะก็ติดตามชมพร้อมกัน แล้วก็ช่วงหลังคลิปนี้เราจะมา react คลิปเก่าๆของ AllBeebee ที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนครับรอติดตามชมให้ดีครับแต่ก่อนที่จะไปชมคลิปเหล่านั้นก็เราจะมา recap ช่อง AllBeebee คร่าวๆกันดีกว่าว่า 5 ปีช่อง AllBeebee มันเป็นยังไงบ้างครับ ทุกท่านครับเรามารีวิวช่องนี้กันแบบเร็วๆดีกว่านะครับก็คือเราจะแปลกนิดนึงเราจะย้อนจากปัจจุบันไปหาอดีตดีกว่านะครับปัจจุบันนี้นะครับเราอยู่กันที่ซีซั่น3นะครับตั้งแต่พฤษภาปีนี้เป็นต้นไปนะครับสดใหม่แล้วก็เอาประสบการณ์ที่ผมเคยทำช่องมาตลอดหลายปีเนี่ยมาพัฒนาในซีซั่นนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นซีซั่น 2.75 นะครับที่เราตั้งชื่อว่า Quarantine Season นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมขยันทำช่องเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำครับแล้วก็รู้สึกเบื่ออ่านหนังสือก็เลยมาทำช่องนะครับ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นซีซั่น 2.5 นะครับก็คือปี 2562 หรือปี 2019 แทบทุกคลิปเนี่ยก็จะมีสไตล์การตัดต่อที่แตกต่างกันไปนะครับในช่วงนั้นก็คืออยากแตกต่างไงอยากทำหลายๆแนวบ้างนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นซีซั่น2นะครับก็จะเป็นช่วงที่หลายคนเพื่อนๆก็รู้จักช่องนี้กันมากขึ้นแล้วนะครับผมก็เลยปรับตัวด้วยการทำช่องให้จริงจังมากขึ้นมีความมั่นใจในการทำช่องมากขึ้น ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นซีซั่น1นะครับเป็นช่วงที่หลังจากผมทำ YouTube แบบอัพเองดูเองนะครับผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเราทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะทำ YouTube ไปทำไมวะได้ตัดสินใจว่าหลังจากนี้ทุกคลิปที่อัพโหลดจะทำให้เป็นสาธารณะทั้งหมดนะครับเพื่อให้คลิปมันดูมีเป้าหมายมากขึ้นก็จะเป็นการเริ่มต้นทำให้ทุกคนได้รู้จักช่อง AllBeebee นะครับและก่อนหน้านั้นครับ1ปีที่หายไปก็คือช่วงเบต้านั่นเองนะครับก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมอาจจะฟังแปลกนิดนึงก็คือการอยากจะทำคลิปใน YouTube แต่ว่าไม่กล้าเปิดให้ใครเห็นนะครับในคำว่า AllBeebee Beta เนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ยังอัพคลิปแล้วก็เอาไปดูคนเดียวซึ่งก็ไม่เคยเปิดให้ใครดูนะซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดคลิปเหล่านั้นให้ดูกันดีกว่านะครับจริงๆหลายๆคลิปในช่วงเบต้าเนี่ยหลังจากนั้นผมก็เอาคลิปเหล่านั้นนะมาปล่อยในช่องหลักด้วยนะครับจริงๆเดี๋ยวให้ดูบางส่วนแล้วกันก็ถ้าเลื่อนลงมาดูข้างล่างเนี่ยบางช่วงก็จะเป็นช่วงเบต้ากันนะไอ้ ดาราปะมันทกที่ลงใน YouTube ที่เห็นว่า3ปีแล้วเนี่ย3ปีแล้วถ้าย้อนกลับไปตอนผมก็ควรจะปล่อยคลิปนี้ประมาณม.3 ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอะคลิปเนี้ยทำมาตั้งแต่ม.2 คือวันที่ลงคลิปอะมันก็จะเป็นวันที่เรากด Public ใช่ไหมแต่ว่าคลิปเนี้ยอัปโหลดมานานมากแล้วนะครับผมนั่งผมยืนก็ใช่นะคนดูต้อง 12,000เนี่ยแล้วก็แมงเม่าที่ถูกวิธีจากเว็บบอร์ดนี่ก็ใช่ 5,200 เนี่ยจริงๆช่วงเบต้านี่พอมาปล่อยลงจริงๆนี่คือยอดวิวเยอะมากๆนะก็พอมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆก็จะเจอกับสิ่งนี้นะครับก็คือคลิปที่เก่าที่สุดที่ปล่อยในช่องนี้นะก็จริงๆหลังจากนี้มีไหมก็ หลายคนเลื่อนมายังไงก็เลื่อนไม่เจอเลื่อนลงยังไงก็ลงไม่ได้แล้วใช่ไหมป่ะกลับมาดูที่สตูดิโอครับคือพอเลื่อนลงมาถึงมาตรงนี้ก็จะเห็นว่าหลังจากที่ตรงนี้เป็นสีเขียวสีเขียวใช่ไหมลงมาตรงนี้ก็จะกลายเป็นซ่อนสีดำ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 ส่วนตัวไว้นะครับก็คือโซนนี้ก็จะเป็นโซน beta หมดเลยนะครับก็คืออัปโหลดเมื่อไหร่14 มีนา 2017 9 กุมภาพันธ์ 2017 15 มกราคม 2017 พวกเนี้ยก็คืออยู่ใน phase beta หมดเลยนะครับก็สุ่มๆคลิปดูแล้วกันว่าแต่ละคลิปเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างใส่หูฟังครับไม่ได้มาดูนานประมาณ 4-5 ปีดูซิว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมจะพูดชัดกว่าเดิมหรือพูดแย่กว่าเดิมหรือพูดดีกว่าปัจจุบันนี้ก็รีวิวสตูใหม่ที่ขี้เกียจไปถ่ายนะครับเล่าให้ฟัง background ก่อนแน่นอนครับบ้านนี้เป็นบ้านเก่าบ้านเก่ามีอยู่4ชั้นนะครับชั้น3ของห้องซึ่งเป็นห้องที่ว่างไว้นะครับไม่มีใครไปนอนนะผมก็เลยมีช่วงหนึ่งที่เอากล้องไปนั่งอัดคลิปอยู่ข้างบนในห้องนั้นนะครับพออัดคลิปไปไปมามาก็เคลมเลยว่าห้องนี้เป็นสตูใหม่นะครับก็ทั้งที่ถ่ายแป๊บเดียวก็ไม่ได้ไปถ่ายต่อครับเพราะมันร้อนครับ โอ้โห นี่คือ intro ในตำนานของช่อง AllBeebee นะครับ น้อยคนที่จะรู้ว่าช่อง AllBeebee ไม่มี intro สภาพนี้ด้วย 24 มีนาคม 2017 นะครับ ประมาณ 4 ปีกว่าแล้วคลิปนี้นะครับ ก็มีการขึ้นคำเตือนว่าขออภัยสำหรับงานหยาบพอดีรีบทำโอเค ดูซิว่างานหยาบสมัยก่อนนี่เขาเรียกว่ายังไง
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่
โอ้โห ความละเอียดกล้องทั้งที่อาจจะเป็น HD ใช่ไหม แต่แบบเละมาก
วันนี้กับผมนะฮะจะมาทัวร์สตูดิโอใหม่ของผมนะฮะ ก็ตอนนี้ก็
จะถูมือทำไมวะ
ตรงนี้จะเป็นมุมหน้าประตูห้องเลยนะฮะ
จริงๆห้องนี้เป็นห้องพี่ชายผมเก่านะครับ ก็แล้วเขาก็จะถ่ายรูปมาแปะแปะตามผนังห้องใช่ไหม
แต่ว่าข้างในห้องมีอะไรไหมไม่มี
ไม่มี
มองไม่เห็นใช่ไหมเตี้ยเกินไปมุมกล้องพอดี
เสียงเบามากฟังดูเรื่องเลย
ทำไมกล้องมันนิ่งจังผมตั้งขโมยขากล้องพอดีขากล้องใครไม่รู้มาวางทิ้งไว้ในห้องก็โอเคจับตั้งไม่กลางพอดี
ขากล้องที่ว่าคือขากล้องที่ตั้งอันนี้แหละ แต่ว่าเมื่อก่อนมันไม่มีเมาส์ไงแค่เอามือถือใช่ไหม แล้วก็มาตั้งบนขาตั้งกล้อง ซึ่งมันจะติดเมาส์ไว้ ก็คือตั้งไว้ ถ้าตั้งไว้ดีโทรศัพท์ก็หล่น
ไม่ใช่เอามือถือวางแล้วมันฝากล้องนี่แหละง่าย
พูดซ้ำด้วยว่ะ
ๆอันนี้เป็น ที่ว่าง อ่าฮะโอเคกล้องจะตก
โอ้โห กูเข้าใจแล้วว่างานหยาบคืออะไร <laughs> งานหยาบคือมึงไม่ตัดเลย คือแบบตั้งแต่กดอัดมาถึงตอนนี้ก็คือ ไม่ได้ตัดสักแอะหนึ่งเลยก็แค่แบบ อาจจะเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่เอามาใส่ intro ใส่เพลงแล้วก็ปล่อย เมื่อก่อนหน้าเรียวกว่าตอนนี้มากเลย ตั้งแต่ขึ้นม.1 มาจนถึงม.6 เนี่ย อะไรแปลกๆบ้างสำหรับตัวผมเนี่ยก็คือแบบน้ำหนักอย่างเดียวเลย
ชุบ
ชุบ เหมือนก๊อปท่าปิดคลิปใครมา ใครวะ จำไม่ได้ละตลกอ่ะหน้าปิดคลิปก็คือแล้วครับบ๊ายบายชุบ เอาจริงพูดถึงนี่ผมคงไม่สามารถอัดคลิปยาวๆแล้วก็ไม่ตัดเลยแล้วก็เอาลงช่องนี้คงไม่สามารถทำอย่างนี้ได้แล้วอะคือแบบเมื่อก่อนผมเป็นคนพูดมากกับปัจจุบันนี้มากแล้วพอแบบโตขึ้นเรื่อยๆหลายคนก็บ่นว่าแบบบีแม่งพูดมากจังเลยพวกนี้ใช่ไหมก็เลยพูดน้อยลงมาเลยจนตอนนี้ก็คือพูดไม่เป็นแล้ว <laughs> อันนี้ก็จะเป็น คลิปไปเที่ยวที่ประจวบนะฮะ7 มกราคม 2017 นะครับก็คือ7 มกราคม 2560 นะครับ โอ้โหเสียงดังมาก นึกจะดังก็ดังโอ้โหหน้าเรียวมาก เกลียดเสียง intro มาก
สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ที่เห็นคลิปแปลกๆตัดต่อแปลกก็คือสมัยนั้นอะผมใช้นี่เว้ยผมยังไม่ใช้ Premiere Pro ตัดเมื่อก่อนผมใช้นี่เว้ย Movie Maker
สวยไหมล่ะ ดูสภาพนะเราจะเดินกลับนะไอ้
เอาจริงสวยจริงนะ นึกถึงสมัยก่อนที่
นะฮะ
ไม่ต้องใส่แมส
ลมเย็นลมแรงมากลมเย็นมากจริงๆนะฮะ
แล้วก็เดินในที่ที่คนเยอะขนาดเนี้ย คิดถึงมากอะสมัยนี้คือแบบไปไหนไปไหนก็ต้องใส่แมสหมดแล้วอะ
กลับไปหาแม่แป๊บนึง ซื้อของมาเยอะแล้วแม่ให้ตังค์มา 100 บาทนะ
คิดถึงนะเมื่อไหร่กูจะได้ถอดแมสสักทีวะแม่งใส่แมสแล้วหน้าสิวขึ้นเต็มเลย
นั่งซื้อของ หมดไปแค่ 3,000แต่ยานี้แม่งรกเหลือเกิน
ยาลกมาก
นี่เขาตั้งใจหรือว่าเขาไม่รักษาหรือไม่ตั้งใจหรือตั้งใจหรือไม่รักษาอะไรถึงเขาก็ไม่รู้นะ
ไม่รักษาไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจไม่รักษาอะไรวะ
แล้วไปไหนกันหมดแล้ว ทำไมไม่เห็น
โอ้
ซื้อของมาแล้ว
โหเสียง transition
นี่นะคะที่หลบได้ทั้งหมดนะฮะ
ดูกล้องถ่ายเป็นไงบ้าง ก็สวยดีแต่แบบ
ชิลจังหวะนี้ชิล
แปลกๆอ่ะ นี่คือเมื่อก่อนอ่ะผมเคยทำรายการรีวิวของด้วยนะชื่อว่า BB Review นะครับทำมาประมาณเนี่ยตามน่าจะเป็นตอนสุดท้ายมั้งลงเมื่อ 18 ธันวาคมปลายปี 2016 นะครับ
ข้างล่างนี้คืออัลมอนด์1กล่องนะฮะซึ่งเป็นของโคริโกะนะครับผมซื้อมาจากเซเว่นนะครับในราคา 10
ดูความละเอียดกล้อง <laughs> กล้องอย่างความละเอียดอย่างต่ำที่เห็นเป็นฉากดำเพราะว่าตอนนั้นสมัยนั้นมีฟิวเจอร์บอร์ดสีดำนะแล้วก็มาวางแล้วเอาของมาตั้งใช่ไหมมันจะกลายเป็นแบบฉากดำเรียบร้อยแล้วง่ายๆ easy
ใช้มือข้างเดียวในการเปิดเพราะว่ามือข้างหนึ่งผมก็ ถือกล้องอยู่นะ
สมัยนั้นโคตรรันทดเลย <laughs> มือหนึ่งถ่ายคลิปมือหนึ่งจับของ โคตรรันทด
ย้ำนะว่าผม <laughs> จะทำทุกอย่างด้วยมือเดียว
ดูรันทดเนาะ
นะฮะเป็นแผ่นอย่างนี้ครับใส่เป็นกล่องประมาณ9ชิ้นนะฮะ
มันจะประมาณ9ชิ้นได้ไงมัน9ชิ้นเป๊ะๆเลยยังไงครับ
ลายของมันจะเป็นลายอัลมอนด์นะฮะ
ก็ชื่อก็บอกว่าอัลมอนด์นะครับ จะให้เป็นลายข้าวโพดหรือไง
อย่างนี้เลยนะฮะเยี่ยมมากเยี่ยมมากนะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เกลียดการพูดสมัยนั้นเหลือเกิน
เนื้อเป็นอย่างนี้นะข้างในนะฮะ
มึง CU มากี่นาทีได้ มึง CU นานมาก
วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับจนกว่าเรามีปัญญาและการจะถ่ายครับ
นี่คือคำพูดปิดคลิปมาก่อนจนกว่าเรามีปัญญาแล้วก็จะถ่ายโอ้โห นี่คือ end credit สมัยแรกๆเลย นี่คือ end credit สมัยแรกๆเลยสภาพนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายมาตั้งนานได้2คลิปโอ้โห อ่ะต้องรีบแล้วเพราะว่าขี้เกียจตัดนะครับไปดูคลิปต่อไปดีกว่านี่คือรายการแอะนะครับคือรายการที่ต่อยอดมาจาก BB Review นะครับก็จุดเริ่มต้นของการทำคือสมัยม.2 โรงเรียนมีสายเทคใช่ไหมคล้ายๆกับพี่รหัสน้องรหัสเนี่ยแต่ว่าเป็นพี่เทคก็คือที่ชั้นที่โตกว่าก็จะจับชื่อรุ่นน้องชั้นที่ต่ำกว่าตัวเองอยู่ชั้นหนึ่งนะครับพอจับชื่อเสร็จปุ๊บก็จะส่งของมาให้น้องแล้วก็จะมาเฉลยภายหลังถูกไหมพี่ม.3 เนี่ย สมัยนั้นที่ตอนนั้นผมอยู่ม.2 ใช่ไหมพี่ม.3 คนนั้นเนี่ยเขาก็เอาของมาให้ผมเรื่อยๆตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันเฉลยนะครับก็ของทุกชิ้นที่พี่เขาเอามาให้ผมเนี่ยผมก็ถ่ายคลิปรีวิวไว้ทุกคลิปเลยนะครับสมัยนั้นอ่ะผมเมื่อก่อนอ่ะผมทำคลิปรีวิวลงช่องเก่านะครับลงช่องเก่าก็คือสมัคร Gmail ไปเล่น Facebook สมัคร Gmail ไปเล่น IG สมัคร Gmail ไปดู YouTube ใช่ไหมอีเมลนี้ก็คือเอามาลงคลิปนะครับแล้วก็ทำคลิปรีวิวตั้งแต่ของชิ้นแรกยันชิ้นสุดท้ายพอจบชิ้นสุดท้ายเสร็จปุ๊บก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำช่องตั้งแต่ตอนนั้นอยากจะทำช่องจริงๆจังตัดสินใจสร้างช่อง AllBeebee ขึ้นมาให้แยกจากช่องที่ผมไม่ใช่ดู YouTube ส่วนตัวนะก็จะได้แบบดูเป็นทางการขึ้นดูเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น พี่เทคคนนั้นก็เลยเป็นสาเหตุสำคัญทำให้เกิดช่อง AllBeebee เกิดขึ้นนะครับก็พี่คนนั้นก็คือยังติดต่อมาถึงทุกวันนี้เลยเป็นพี่ที่น่ารักมากๆของผมคนหนึ่งนะครับก็ไม่เคยคุยเลยว่าเขาดูคลิปพวกนี้หรือเปล่าเพราะว่าก็ไม่ได้เปิดให้เขาดูนะครับก็แน่นอนครับคลิปพวกนั้นก็คือไม่เคยให้ใครดูนะครับแต่ว่าไว้สักโอกาสหนึ่งเดี๋ยวเปิดคลิปพวกนั้นให้ดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวนะครับแต่พอเปิดช่องเสร็จปุ๊บของพี่เขาอะเขายังส่งของมาให้ผมเรื่อยๆก็เลยตั้งซีรีส์ใหม่ที่ชื่อว่าแอะนะครับถามว่าทำไมชื่อแอะขอเก็บความลับไปก่อน <laughs> ขอเก็บความลับไปก่อนว่าทำไมถึงชื่อแอะนะครับก็ไม่รู้ในคลิปมันจะพูดหรือเปล่าก็ถ้าในคลิปพูดก็ spoil แหละ
ดินสอกดมียางลบมีไส้ดินสอให้นะฮะนี่ก็คือยางลบนะฮะซึ่งเป็นก้อน stick นะฮะแล้วก็
ประกอบกันที่เห็นกราฟิกก็คือ template จาก Movie Maker เท่านั้นเลยนะครับ
หยอดเข้าไปในตัวดินสอกดนะฮะ เราจะใส่เข้าไปนะฮะ
เกลียดเพลงอะเพลงไม่น่ารักชิบหาย
เข้าไปอีกทีนึงนะฮะเสียบเข้าไปจืดจืดไม่เข้า
ทำไมแค่ใส่ดีไซน์ที่สองเป็นเรื่องที่ยากขนาดนั้นวะทดสอบการเขียนนะมีช่วงทดสอบการเขียนด้วย เขียนแอะนะครับยังเป็นเด็กชายพงศธรอยู่นะครับ
นะฮะ และ EP 4ด้วยลายมืออันสวยงามโคตรๆของผมนะฮะชัดนะฮะถือว่าไส้ดินสอชัดนะฮะเข้มมากจริงๆครับ
เพราะว่าใช้ดินสอบางครั้งมันจางนะครับ
ขวาลบมือเดียวแล้วมันก็ไม่มีอะไร พยุงกระดาษเอาไว้นะฮะทำให้มันยังเหลือคราบอย่างที่เห็นนะฮะ
คลิปมันดูเรื่อยๆมากเลย
ใช้ยางลบอันอื่นในการลบแล้วนะฮะ
คลิป 5 นาทีคนนี้อาจจะประมาณ2-3 นาทีก็ได้
จะเห็นได้ว่า มันก็ ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ อาจจะเกิดจากดินสอมันเข้มอยู่แล้วอยู่เองแล้วก็ได้มั้งนะฮะโอเคครับก็ขอจบการรีวิวเรื่องนี้นะฮะ
ดินสอจะเข้มเกินไปก็ได้ โอ้โหลบจนกระดาษยับเลย AllBeebee TV ทุกคนครับเมื่อก่อนช่อง AllBeebee มีชื่อว่า AllBeebee TV แล้วพอทำมาสักพักหนึ่ง รู้สึกชื่อช่องมันยาวไปตั้งแต่คำว่า TV ออกก็เลยเหลือแค่ว่า AllBeebee ความพีคคือหรือป่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู ถ้าคลิปนี้มีชื่อว่าดินสอกด 2,000 ปีปัจจุบันนี้มันควรจะเป็นดินสอกด 5,000 ล้านปีแล้วนะครับเพราะว่าดินสอกดแท่งนั้นนะครับ จ้าดา มันยังอยู่นะครับดินสอกดแท่งนั้นนะครับดินสอกดแท่งนี้ยังอยู่นะครับมันคืออันเดียวกันเลยเว้ยไม่เคยหายใช่เคยหายแต่ว่าหาเจอนะครับใช้มาแต่ม.2 กันตอนเนี้ยจบม.6 แล้วยังอยู่นะครับเมื่อก่อนนอกจากคอนเทนต์ช่องเราจะเป็น Vlog รีวิวและเมื่อก่อนช่องนี้เคยมีคอนเทนต์เล่นเกมด้วยนะครับอ่ะมาดูแมท <laughs> เหยียดที่อะไรกัน BB Gaming
Match vs vs versus match นะครับ
ทำไม พูดยากๆนี่คือคลิปที่ตั้งใจตัดในสมัยก่อนนะครับดูซิว่าสภาพเป็นไง10 ธันวาคม 2016
วินาวิจับ1 2 3 1 2 3โอเค
3เล่นถึงเวล36โอ้โหก็คือเล่นจากเวลแรกจนถึงเวล36ในหนึ่งคลิปโอ้โหกูแม่งอัจฉริยะจริงๆเอางี้เรามาเปิด BB Review สักเทปหนึ่งดีกว่าแน่จริงเปิดนี่ดีกว่าเปิดเทปแรกแม่งเลยครับ BB Review เทปแรกๆในชีวิตนะครับมาดูดีกว่าทำก่อนช่อง OB อีกดูนี่8 นาทีมีอะไรบ้างเนี่ยสำหรับคลิปนี้
โรงเรียนผมมีประเพณีประเพณีหนึ่งที่เรียกว่าการ ทำพี่เทคน้องเทคนะฮะ
พี่เทคน้องเทค
เข้ามาในบ้านนี้ใช่ไหม
ดูเลยทำไมพี่เทคแมลงหวีเพราะว่าแม่งมีแมลงหวีมิ่งในบ้านอยู่ สรุปคลิปนี้จะมารีวิวของหรือจะมาจับแมลงหวีกันแน่วะเนี่ยข้าวดีกว่า
นู่น ของประมาณ
2 นาทียังไม่รีวิวของ
วันต่อมาตอนพักเที่ยงคือแกะกระดาษ เขียนคำนิดๆหน่อยๆผมก็ยังไม่ได้จนกระทั่งผมก็ต้องเฟซสักพักหนึ่งวันต่อมาตอนพักเที่ยงคืนขึ้นมาบนห้องมีถุงถุงหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ
ยังไงต่อ
คือ voice ใส่กล่องกระดาษ
ของชิ้นแรกนะครับเป็นขนม
ไม่อยากจะกินมาจริงๆเพราะว่า
ทำไมครับ
คือไงหลังจากถ่ายนี่เสร็จผมก็ต้องกินพอกินก็จะกลายเป็นเศษขยะนะฮะ
เศษขยะ
พอกลายเป็นเศษขยะมันก็ดูไร้ค่าไปนะฮะเพราะว่า
เลยค่ะ
ใครว่าจะเก็บซองเก็บถุงเอาไว้เนี่ย
กูนี่แหละ <laughs> คุณครับ ถึงแม้ในคลิปจะบอกว่าคนบ้าอะไรจะมาเก็บซองเก็บถุงสุดท้ายกูเนี่ยแหละที่จะมาเก็บซองเก็บถุงพวกนั้นจนถึงทุกวันนี้
ตอนแรกคิดว่าพี่เขาเป็นผู้ชายเพราะว่าส่วนใหญ่อ่ะผู้ชายเขาไม่ชอบอะไรเรื่องพันนี้เท่าไหร่หรอก
1,000
พี่เขาเป็นผู้หญิงว่ะดูลายมือดูติ๊กเกอร์ดิมันเป็นเรื่องของผู้หญิงทำชัดๆเลยนะฮะแล้วลายมือโอ้ยน่ารัก
ถ้าสามารถย้อนเวลากลับไปได้จะมาบอกกับตัวเองว่า ไม่ใช่แค่ลายมือที่น่ารัก <laughs> จริงๆ
อยากจะกรี๊ดลั่นห้องแบบว่าดีใจมากมีคนให้ของด้วยกล่องแรกฮะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า voice เนี่ยฮะ
โอ้ยได้ตั้ง2ซองเลยเหรอ
แล้วมันไม่ใช่ voice ธรรมดาฮะมันคือ voice ที่ผมไม่เคยเห็นสิ่งนี้ในท้องตลาดเลยนะฮะซึ่งมันเป็น butter cookie butter ตา voice โอ้โห เฮ้ยโคตรชอบพี่เขามากเลยอะกล่องแบบนี้อะ
โคตรชอบพี่เขาเลย ใช่ครับกูก็โคตรชอบพี่เขาเลยเหมือนกัน
ขนมอาจจะดูงอกง่อยแต่ก็ไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอนวงเล็บ
พี่เทค่อนข้างกระเป๋าแฟบ
พี่เทค่อนข้างกระเป๋าแฟบ
โอเคเข้าใจกระเป๋าแฟบโอเค
เขาอยากจะเจอพี่เขาอยากจะกอดมากเลย
เจอพี่เขาจะกอดพี่เขา กูกอดรู้กี่ทีแล้วนะ
แต่มาดูอันที่3ฮะ
อันที่สามเฮ้ยมีอันนึงด้วยเหรอกูนึกว่ามีแค่2อันเนี่ยอันที่สามมีอะไรบ้างวะกูจำไม่ได้แล้วอีกอันนึงคืออะไรวะ ฮะ
มาร์ชเมลโล่ฮะ
พี่เขาให้มันเมโลด้วยเหรอวะ
จะมาตายตรงนี้เหรอพี่กินมาเป็นสิบสิบคำแล้วแต่ไม่อร่อยจริงๆนะเนี่ยไอ้มันเมโล่เนี่ย
พี่เขาให้มันเมโลด้วยเหรออันนี้จะไม่ได้จริงอันนี้จะไม่ได้
โรงเรียนอื่นเขาไม่มีสิ่งนี้นะมีแต่มัธยมวลายลงที่เดียวนะในการทำพี่เทคน้องเทคนะฮะ
โรงเรียนอื่นก็มีอีห่าแต่เขาไม่เรียกว่าสายเทคเขามีป้ารหัสทั่วรหัสกันแล้วเนี่ยจริงๆมีอีกหลายคลิปนะที่ไม่ได้ให้ใครดูนะครับก็ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาดูคลิปอื่นกันดีกว่าครับแต่ว่าคลิปนี้ก็ขอจบด้วยคลิปสุดท้ายคลิปนี้แล้วกันเพราะว่าตอนนี้อัดมาประมาณแบบจนชั่วโมงแล้วนะครับมีอีกหลายคลิปนะครับมีอีกหลายซีรีส์นะครับไม่ใช่แค่คอนเทนต์รีวิวคอนเทนต์ vlog คอนเทนต์เล่นเกมหลายๆซีรีส์มากๆที่ผมเคยทำในช่องนี้นะครับแต่ว่าไม่เคยให้ใครดูเรามาดูคลิปแรกที่สุดมากๆของช่อง AllBeebee ที่เมื่อก่อนชื่อว่า AllBeebee TV นะครับมา18 มิถุนายน 2016 อาจจะไม่ใช่คลิปแรกที่ผมทำ YouTube ไม่ใช่คลิปแรกที่ผมตัดต่อแต่ว่านี่คือคลิปแรกที่ผมอัปโหลดในช่อง AllBeebee ช่องที่ปัจจุบันนี้มีคน sub 200 กว่า sub มีคนดูรวมกันประมาณ กี่หมื่นวะหลายหมื่นหลายหมื่นวิวนะครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับขออนุญาตคั่นรายการเมื่อก่อนผมตัดในนี่ YouTube Editor เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอของ YouTube นะครับเมื่อก่อน YouTube มันจะมีโปรแกรมตัดต่อใน YouTube เลยเว้ยซึ่งตอนเนี้ยออกไปแล้วแล้วจนกระทั่งมันกลับมาแต่ว่ามันเป็นแค่แบบการแก้ไขวิดีโอที่อัปโหลดไปแล้วเฉยๆซึ่งผมก็ใช้โปรแกรมเนี้ยในการตัดต่อคลิปของช่อง AllBeebee มาช่วงแรกๆนะครับก่อนที่ผมจะสวิตช์ไปที่ Movie Maker นะครับแล้วก็ Movie Maker ผมก็ไปตัด Sony Vegas อยู่ช่วงหนึ่งพอ Sony Vegas ก็มาทำ Premiere Pro จนถึงทุกวันนี้นะครับ
วันนี้พี่เขาให้ของมานะไม่ใช่วันนี้ดิเขาให้มาหลายวันแล้วผมก็เพิ่งจะเอามาถ่ายนะฮะ ทาโร่นะ
ฉีกกินในคลิปเหรอวะ
มีรสบาร์บีคิวกิมจิของที่อร่อยที่สุดคือของที่ไม่ใช่ของตัวเองนะฮะ
ใช่ของที่อร่อยที่สุดคือของที่ไม่ใช่ของตัวเอง
แล้วอาหารที่อร่อยที่สุดคืออาหารจานเพื่อนนะฮะ
<laughs> อาหารที่อร่อยคืออาหารเพื่อน
นี่ฮะ ถึงเราจะมีอาหารของเราอยู่บนโต๊ะนะฮะเห็นจานเพื่อนก็อยากจะกิน <laughs> นะฮะนี่นะฮะจนกว่าจะมีปัญญาเท่ากับจะถ่ายนะครับ ในคลิปหน้านะฮะและคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องใหม่นะฮะช่อง AllBeebee TV นะฮะ
ของ PPTV
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ
คลิปแรกที่ อย่างที่ในคลิปบอกนะครับคลิปแรกของช่อง AllBeebee คลิปนี้ครับก็ เป็นคอนเทนต์ที่โคตรกากครับถ้าเทียบกับคลิปล่าสุด 5 4 3 2เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินเขาว่าผลมันแตกต่างกันมากเลยนะ <laughs> เอาจริงนะถ้า อนาคตอีก10 ปีอะมาดูคลิปเนี้ย ก็มองว่าคลิปนี้เป็นคลิปกากเหมือนกันทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตามเวลาเนาะก็ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆประสบการณ์เรื่องของความครีเอทีฟเรื่องของถอดหูฟังแป๊บหนึ่ง จากวันที่ผมตัดสินใจอยากจะทำคอนเทนต์อยากจะทำคลิปวิดีโอลง YouTube แต่ว่ายังไม่มีความกล้าที่จะเผยแพร่ลงไปในทุกคนได้เห็นนะครับจนกระทั่งถึงจุดๆที่ผมสามารถทำคอนเทนต์ที่ดีพอสำหรับการทำให้ทุกคนได้เห็นจากความกากไปจนถึงความกากน้อยกว่า <laughs> แต่ตอนนี้ช่อง AllBeebee อาจจะเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลย กับการที่ผมจบชีวิตมัธยมเข้าสู่ชีวิตมหาลัยคือทำช่องห้องนี้แล้วกันเพราะว่าผมคงไม่ได้เลิกทำช่องนี้ไปง่ายหรอกแต่แค่อาจจะหายไปนั่นเอง5 ปีสำหรับหลายคนอาจจะเป็นแบบจุดที่ประสบความสำเร็จจุดที่อยู่สูงที่สุดแล้วแต่ว่า5 ปีสำหรับผมเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของช่อง AllBeebee เท่านั้นนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับขอบคุณท่านเสมอมาครับสวัสดีครับ ทุกคนครับลืมบอกครับก็หลังจากนี้ช่อง AllBeebee จะลดวันลงคลิปเหลือวันเดียวนะครับก็คือวันเสาร์นะครับก็วันเสาร์สักช่วงหนึ่งเดี๋ยวมาอัพคลิปนะครับเพราะว่าทำ2คลิปในสัปดาห์เดียวไม่ไหวแล้วนะครับ แค่นี้ครับ